โอ๊ตรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับรางวัล CEO Thailand Prime Award นะคะที่ทางนิตยสาร BrandAge มอบให้นะคะ ก็ทางต้องขอบคุณทางนิตยสาร BrandAge มากนะคะที่เห็นถึงความตั้งใจนะคะ แล้วก็ได้มอบรางวัลอันทรงคุณค่านี้ให้ค่ะ ค่ะจริงๆรางวัลนี้นะคะสำหรับโอ๊ตเองเนี่ยไม่ใช่รางวัลสำหรับโอ๊ตเพียงคนเดียวนะคะแต่เป็นรางวัลสำหรับชาวเซ็นทรัลและโรบินสันทุกๆคนนะคะ ที่ตั้งใจทำงานทุ่มเทนะคะให้กับทางองค์กรของเราแล้วก็กับลูกค้าของเรานะคะ ทางเราโอ๊ตเองก็มองว่ารางวัลนี้นะคะจะเป็นพลังและก็เป็นกำลังใจที่สำคัญนะคะให้กับ ชาวทีมงานเซ็นทรัลโรบินสันทุกคนนะคะที่จะมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและก็มอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเราทั่วประเทศไทยค่ะ